พลังประชารัฐ รวมไทย และภูมิใจไทยนะฮะจะเป็นตัวจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตส่วนประชาธิปัตย์ไม่ต้องถามเดินเกมแบบนี้ ผมว่ายากประชาธิปัตย์จะได้กลับมายากมากเลยล่ะนะฮะเดินเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้ แต่ต้องรีบปรับ นะฮะปรับเข้ามาอยู่ในกระดานยังทันไหมทัน นะครับ สถานการณ์โดยรวมจนถึงขณะนี้ พรรคพลังประชารัฐยังคงไม่มีเขาเรียกว่า symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญมีเพียงบิ๊กป้อมซึ่งยังไม่ได้มีการ rebranding กำลังทยอยกลับมาละ เดี๋ยวประยุทธ์เริ่ม rebranding นะครับเกมตอนนี้ ไม่สมควรจะตั้งเวทีจนกว่าจะมีการยุบสภา นะครับยุบสภาเมื่อไหร่ค่อยตั้งเวทีนะครับอย่าไปเดิน เหมือนกับฝ่ายทักษิณอย่าไปเดินเกมที่ทักษิณกำหนดจงกำหนดเกมเดินเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เยี่ยมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ นะครับต้องจับตามองกำลังคุกรุ่นฮะใกล้เข้าสู่วันประกาศที่จะเป็นการยุบสภาผู้แทนราษฎร พลเอกประยุทธ์นะก็ถามสื่อว่าจะให้ยุบวันไหนยุบพรุ่งนี้เลยหรือไม่ นะครับในขณะที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กำลังซัด เนวินชิดชอบซัดอนุทินชาญวีรกูลบิ๊กป้อมกำลังกอบคนเข้าพรรค พลังประชารัฐเลยทีเดียว
ผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันต้องยุบวันเกิดผมล่ะ
ใช่ วันดีไง
ให้ เป็นของขวัญค่ะ
อะไรนะ
ให้เป็นของขวัญประชาชน
โลกด
อ๋อของขวัญของผมเพราะคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาผมออกไปจากวันเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าแบบให้
โลกจดจำ
อาจจะพูดหมายความอย่างนั้น
งั้นก็ถ้าเกิดมาอีกวันเป็นวันที่20ไหมคะ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา
ถ้าวันที่8นี่เร็วเกินไปไหมคะท่านนายก
เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจจำคำพูดผมไว้นะคำว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เป็นของประเทศเพราะฉะนั้นต้องหาคนที่เหมาะสมและการทำงานมันมีระบบมีขั้นตอนเยอะแยะไปหมด ถึงเราถึงไม่ว่าใครจะเก่งกว่าการอะไรสั่งไปแล้วมันไปไม่ได้มันติดกฎหมายก็ไปไม่ได้อีกอยู่ดีอ่ะเราก็ต้องแก้ไขตรงนี้นี่คือรัฐบาล หน้าจะต้องทำแบบนี้เข้าใจยัง
ถัดมานะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพหมู่นะคะ เดี๋ยวแถวหน้าขอย่อตัวลงมานิดนึงได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ได้ค่ะ ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ ได้ค่ะ และนี่นะคะคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะของพรรคพลังประชารัฐนะคะที่ยังยึดมั่นในอุดมการณ์นะคะก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่กับพรรคพลังประชารัฐนะคะ ขอเฟรมนี้ก่อนเฟรมนะคะท่านได้ค่ะค่ะเดี๋ยวขอเฟรมท่านสสนะคะของพรรคพลังประชารัฐก่อนนะคะค่ะ ท่าแรกขอเป็นท่ากำมือขวาได้ไหมคะพลังนะคะพลังประชารัฐนะคะกำมือขวาขึ้นนะคะแข็งแรงนะคะเราจะก้าวข้ามทุกปัญหานะคะ ขจัดทุกปัญหานะคะของเรานะคะเราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการแถลงข่าวเปิดตัว
เสร็จแล้วเดี๋ยวขอวิดีโอทางด้านหลังนิดนึงนะคะ
ว่าที่ผู้สมัคร สภาผู้แทนราษฎรจากพรรคพลังประชารัฐนะคุณผู้ชมในวันนี้เองเนี่ยทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เดินทางมาเป็น
มีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะจาก
ประธานในการแถลงข่าวนะคะ
หลากหลายช่องเลยนะคะก็ขอภาพวิดีโอสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับไปก่อนนะคะ
ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร
ยิ้มนะคะแล้วก็
กว่า 50 ท่านนะคุณผู้ชมในพื้นที่หลายๆเขตจังหวัด
พลังนะคะพลังประชารัฐนะคะเราร่วมกันนะคะ
หลายๆจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดชลบุรี
ก้าวข้ามความขัดแย้งนะคะขจัดทุกปัญหาสร้างปัญหาพื้นที่
จังหวัดสระบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดสระแก้ว
พลังประชารัฐนั่นเอง
จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
และนะคะ
ซึ่งก็มีในหลากหลายพื้นที่นะคะที่
ขออีกหนึ่งเฟรมได้ไหมคะเฟรมจับมือร่วมกันได้ไหมคะยกมือร่วมกัน
มีสมาชิกจาก
เดี๋ยวขออนุญาต
พรรคอื่นย้ายเข้ามาสมัครกับพรรคพลังประชารัฐค่ะทางด้านพลเอกประวิตรก็มีการกล่าวขอบคุณนะคะ
จะเป็น
ว่าที่ผู้สมัครทุกคนที่ เลือกที่จะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐนะคุณผู้ชมโดยก็ระบุนะคะว่ามีหลายๆคนเนี่ยก็
ไหมคะ
ยังคงเชื่อมั่นเชื่อใจในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ยังเลือกที่จะอยู่ต่อ รวมถึงคนที่
ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่
ย้ายเข้ามาใหม่ค่ะ
พลังของเรานะคะพลังประชารัฐ
ส่วน การโดนดูดสสออกไปเนี่ยก็พลเอกประวิตรก็ระบุนะคะว่า
ก็ ผู้บริหารนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร50
ก็เป็น
ท่านเลยนะคะบนเวทีแห่งนี้นะคะที่มา
คุณผู้ชม
แล้วก็จะอยู่เคียงข้าง
ซึ่งก็ระบุนะคะว่า
คุณนะคะในส่วนของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและลำดับถัดไปนะคะเราจะมี
แม้ว่าจะมีการ โดนดูดสสไปเยอะแต่ว่าก็ทางพรรคเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแสดงถึงความแข็งแรงแล้วก็
ผู้แทนราษฎรนะคะ
สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณภาพค่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าคนกำลังแห่เข้าพรรคพลังประชารัฐ นะครับแห่เข้าพรรครวมไทยนะฮะของพลเอกประยุทธ์ นะครับพลังประชารัฐก็รวมไปนั้นก็คือธรรมนัสพรหมเผ่าฮะก็นำทีม ยกทีมเข้าพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีคน จากพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะ ฝั่งภาคอีสานนะก็เป็นของฐานของเพื่อไทยนำบรรดาสสทั้งหลายนะแห่เข้าพรรครวมไทย นะในขณะที่นักข่าวก็ไปถาม พลเอกประยุทธ์จะยุบวันไหนจะยุบ21มีนาคมหรือเปล่า นะครับและจะยังไงต่อไป นะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบ นะไปตั้งคำถามเรื่องเศรษฐาทวีสินที่มาเป็นประธานที่ปรึกษาครอบครัวเพื่อไทย นะก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ถามว่ามีประโยชน์อะไรก็ทำอะไรบ้างนะให้กับประเทศชาติ นะครับก็เคยทำอะไรไหมนะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็ให้อ๋อมสกาวใจก็มาเล่นงานพลเอกประยุทธ์ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจว่าทำอะไรไม่เป็นกู้อย่างเดียว จริงๆแล้วถ้าเราจำได้ในช่วงโควิด -19 รัฐบาลทำไมจำเป็นต้องกู้ นะครับสาเหตุที่รัฐบาลต้องกู้มา ไม่ใช่กู้เพื่อมาการลงทุนนะ กู้เพื่อมาเยียวยาประชาชนในช่วงโควิด -19 ตอนนั้นล็อกดาวน์อยู่บ้านกัน อ๋อมเนี่ยเขาก็อยู่ตรงข้ามกับ พลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดอยู่กับม็อบ3นิ้วตอนหลังก็ไปลงสมัครเป็นผู้สมัครของฝั่งทางฝั่งเพื่อไทยนะเขาโพสต์ข้อความตั้งคำถามขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้ว กิมมิคสำคัญก็คือว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เอาแต่กู้แต่ความจริงแล้วเนี่ยกู้ที่ว่านะเอามาเยียวยาโควิด -19 ซึ่งทุกคนในประเทศได้ประโยชน์จากการเยียวยาโควิด -19 ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เดินเกมชนนะครับอนุทินชาญวีรกุลเรื่องของการเตะ เนวินเตะก้นหยอกกันนะ กับอนุทินก็บอกว่าอย่าไปสนใจเป็นเรื่องหยอกกันไม่ใช่เป็นเรื่องสาระสำคัญ นะครับแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็น นะครับ พรรค พลังประชารัฐ พรรครวมไทย นะฮะก็มีคนแห่เข้าพรรค นะครับคนแห่เข้าพรรคในนั้นก็รวมถึงธรรมนัสพรหมเผ่า นะครับที่เกิดขึ้น จุดสำคัญเลย ยุบสภาเมื่อไหร่นักข่าวถามนายกรัฐมนตรีทุกวันจะยุบวันนั้นยุบวันนี้นะฮะหมอดูก็บอกจะต้องยุบวันที่7ยุบวันที่15เป็นวันธงชัย นะผมเรียนย้ำว่าการยุบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการเริ่มต้นนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันเลิกดี บางคนบอกว่าต้องไปยุบ วันที่ วันครบรอบวันเกิดของพลเอกประยุทธ์ ผมเรียนตรงๆนะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองวันที่ยุบสภาดีที่สุดและได้กติกา ถ้าดูอย่างที่ผมเรียนเนี่ยดูจำนวนคนเข้ามากกว่าคนออกตอนนี้เราเห็นเลยคนเข้ามากกว่าคนออก การที่คนเข้ามากกว่าคนออก ไม่ว่าจะเป็น พลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นรวมไทยคนเข้ามีมากกว่า คนที่จะออกไปพลเอกประวิตรก็บ่นว่าโดนดูด ธรรมนัสก็บอกว่า ยังไม่บอกชัดเจนว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่แต่ก็จะทำได้ดีที่สุดเนี่ย เกมตอนนี้ เห็นได้ชัดเจนว่ามีคนเข้ามากกว่ามีคนเข้ามากกว่าเมื่อไหร่จะเข้าหลักเกณฑ์ ก็ ก่อนครบรอบการครบวาระ1วัน ครบวาระเมื่อไหร่ 23 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นั่นหมายความว่าครบรอบ1วันเพื่อให้ได้อะไรได้หลักเกณฑ์30วันจะต้องสังกัดพรรคการเมือง30วันนั่นหมายความว่า ถ้ามีการกำหนด จะมีการเลือกตั้งในวันที่7พฤษภาคมจริงอย่างที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเตรียมไว้ ก็จะมีเวลาหลังจาก วันที่22ถ้าสมมติมีการยุบสภาวันที่22ก็ไปอีก30วัน ก็จะเป็นการปลดล็อก นะครับถ้า ยุบสภาตามกำหนด นะครับการปลดล็อกดังกล่าว นะก็จะไม่เกิดขึ้นคนจะเข้าพรรค ทั้งพลังประชารัฐ ทั้งรวมไทย มันก็ทำไม่ได้ นะฮะทำไมอ่ะคนเขียนรัฐธรรมนูญวางเกมไว้เขามองแบบนี้ เขามองมีหลัก มีรอง ได้แต่มันเขามีหลวง เขารู้ว่าเขาวางอะไรไว้ เขาเตรียมการอะไรไว้ นะครับจึงระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญเป็นกติกา นะครับและ ทำให้สามารถตัดสินใจได้ง่าย นะครับอย่างไรก็ตามวันที่เหมาะที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในการยุบสภาผู้แทนราษฎรอยู่วันที่22มีนาคม เข้าไปฮะ22มีนาคมถูกต้องแล้ว ไม่ใช่วันที่21มีนาคมเป็นวันเกิดของพลเอกประยุทธ์ เพราะเกมนี้ เป็นเกมสิ้นสุดไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้น นะไปบอกว่าไปให้ของขวัญตัวเองในการยุบสภา มันเป็นการสูญเสียมันไม่ใช่เป็นการได้ต้องเข้าใจนะฮะ ส่วนเกมทางการเมืองตอนนี้มาถูกหรือยัง นะผมเรียนย้ำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดี๋ยวก็ได้เขียนบทความขึ้นมานะฮะพูดถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตัวเองเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวา นะต้องการความเห็นใจละไว้ไงที่จะเดินหน้าในการสู้ เอาละ เดินจากชาตินิยมอนุรักษ์นิยมแสดงตัวให้ชัดเจนเป็นตัวหนังสือนะครับในการเดินเกมนะผมเชื่อว่า เกมหลักตอนนี้ก็อยู่ที่3พรรคการเมือง พลังประชารัฐ รวมไทย และภูมิใจไทยนะฮะจะเป็นตัวจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตส่วนประชาธิปัตย์ไม่ต้องถามเดินเกมแบบนี้ ผมว่ายากประชาธิปัตย์จะได้กลับมายากมากเลยล่ะนะฮะเดินเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้ แต่ต้องรีบปรับ นะฮะปรับเข้ามาอยู่ในกระดานยังทันไหมทัน นะครับ สถานการณ์โดยรวมจนถึงขณะนี้ พรรคพลังประชารัฐยังคงไม่มีเขาเรียกว่า symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญมีเพียงบิ๊กป้อมซึ่งยังไม่ได้มีการ rebranding กำลังทยอยกลับมาละ เดี๋ยวประยุทธ์เริ่ม rebranding นะครับเกมตอนนี้ ไม่สมควรจะตั้งเวทีจนกว่าจะมีการยุบสภา นะครับยุบสภาเมื่อไหร่ค่อยตั้งเวทีนะครับอย่าไปเดิน เหมือนกับฝ่ายทักษิณอย่าไปเดินเกมที่ทักษิณกำหนดจงกำหนดเกมเดินเองซึ่งตอนนี้การกำหนดเกมจะอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่และจะเดินอย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูชาติสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน